สวัสดีครับ วันนี้ผลเลิศจะสาธิตวิธีการ program remote สร้าง remote และ program remote นะครับ Skoda Superb ปี 2012 นะครับ เราจะทำการสร้าง remote ด้วยเครื่อง kd-900 นะครับ ตัวนี้เป็น remote Skoda Superb ปีประมาณ 2012 เป็น remote Generation 4 Generation นะครับ แล้วก็กด Enter ผมจะลอง Simulate ตัวนี้ดูนะครับ ขณะเดียวกันเราก็ทำการสร้าง remote เรียบร้อยแล้วอยู่ในนี้นะครับ ใช้ KD 03 ในการสร้างนะครับ ทีนี้ทำยังไงครับ เราจะ program ตัว remote ด้วยเครื่อง MVP Pro นะครับ ตัวนี้เราใช้ Auto Detect Remote นะครับ ให้มันหา remote ให้นะครับ เครื่องบอกให้ Switch on รอดอก Original ของลูกค้า Bit on นะครับ Enter เดี๋ยวเราจะลองลง remote ที่เป็นสร้างด้วย KD แล้วก็ลองกดไอตัว Simulate ตัว kd-900 ด้วยเลยนะครับ ตัวเครื่อง MVP Pro นี่จะมีประโยชน์ในการ program remote ใน Volks Audi CS Skoda ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่ามันมีตัว Auto Detect นะครับ เข้าเมนู Special Function Enter Program Remote กดโอเคนะครับ เครื่องจะถามว่าเราจะลบ remote เก่าไหมครับ ในกรณีเราทำเพิ่มเราไม่ลบนะฮะ เราก็กดกากบาท เครื่องบอกให้กด unlock นะครับ เราทำการกด unlock ตรงนี้นะครับ สังเกตมีไฟตอบรับนะครับ เรากด unlock ที่ตัวเครื่อง KD ด้วยนะครับ สังเกตไม่ทันนะไม่เป็นไรนะครับ ก็เครื่องบอกให้กด unlock แล้วก็กด enter เรียบร้อย เครื่องบอกจะต้องการทำ remote เพิ่มไหมฮะ แล้วก็ลองกดอีกทีหนึ่ง เพื่อจะลองลงตัวนี้นะฮะ เรียบร้อยนะครับ เรา simulate ตัวนี้แล้ว โอเค เครื่องถามว่าจะ program เพิ่มไหมแล้วก็ยกเลิกไปนะครับ เรียบร้อย ลองทดสอบดูนะครับ ดอกเดิมนะครับ ดอกเดิมนะครับ ดอกที่ทำเพิ่มนะครับ ขณะเดียวกันในตัว KD ก็สามารถจะ simulate แล้วก็กดได้เหมือนกัน จบขั้นตอนการ program สร้าง remote นะครับด้วยเครื่อง KD-900 แล้วก็ program remote ด้วย MVP Pro ในรถ Skoda Superb นะครับ ปีประมาณ 2012